คนไข้มาด้วยปวดข้อมือนะครับตรงบริเวณตรงโซนนิ้วก้อยครับ ตรงช่วงบริเวณแถวตรง base of little finger นะครับ ตรงช่วงนี้ ตรงช่วงนี้เช็คดูแล้วนะครับ คนไข้ไม่ได้เจ็บไอ้ตรง part ไอ้ตรงที่เป็นตัวไอ้ collateral ligament นะครับ แต่ปวดตรงมาตรงตรงตรงโซน ตรงโซนนิ้วก้อยเนี่ยครับผมตรงกระดูกตรงนี้ตรงกระดูก carpal bone ตรงนี้นะครับทำอัลตราซาวน์นะครับเช็คดู ตรงบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้คือจะเห็นว่ามีตัว hypoechoic ของตรงบริเวณทางฝั่งนิ้วก้อยนะครับ ก็คือตรงช่วงเอ็นตรงช่วงโซนนี้นะครับ ก็จะสัมพันธ์กับการเคลื่อนไหว อันนี้ถ้าเป็น abduction เนี่ยจะเห็นมันก็เคลื่อนไหวอยู่น้อยๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นงอเนี่ย จะเห็นว่าตัว tendon ที่มันมาเกาะเนี่ยมันจะมีการเคลื่อนไหวเยอะกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เยอะกว่าทีนี้เรา move มาดูตรงบริเวณตรง ที เอฟ แอล ไอตรง collateral ไอตัว ulnar collateral ligament นะครับ กับไอตัวตัว ที เอฟ แอล หน้าตาดูดูปกติดีนะครับ แต่ตัวที่มีปัญหาน่าจะเป็นตรงนี้นะครับตรงบริเวณ insertion ของตรงบริเวณพวกกล้ามเนื้อไปตรงของของตรงโซนนิ้วก้อยทั้งหลายของตัว hypothenar muscle ครับเดี๋ยวเราจะรักษานะครับ เดี๋ยวจะใช้ตัวตัวใช้ตัว Shockwave นะครับ apply ตรงช่วงบริเวณนี้ หรือใช้ตัว High Laser นะครับ ตอนทำก็คือให้มีเคลื่อนไหวของนิ้วก้อยด้วย เพื่อที่จะขยับตรงบริเวณของตัว เอ็น เนี่ยให้มีการเคลื่อนไหว มันจะได้ประสิทธิภาพในการรักษา อันนี้คือ flexion อยู่ทำ flex extend อยู่นะครับ อันนี้ทำ abduction นะครับ ให้มีการเคลื่อนไหวของ เอ็น ขณะที่ให้การรักษาด้วย ไม่ว่าจะเป็นใช้ตัว Shockwave หรือว่าใช้ตัว High Laser นะครับ